กิจส่วนตัว กิจส่วนตัวกับกิจส่วนรวม เขาว่างานหลวงงานราษฎร์อย่างนี้ เราต้องทำความเข้าใจนะ งานสังคม ถ้าเราไม่เอาสังคมเลย ไม่เอาคนอื่นเลย เอาแต่ตัวเองเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว ถ้าเห็นแก่ตัวแล้ว ในเมื่อตัวแก่ก็ยังไม่เห็นอีกนะต้องเข้าใจนะ แล้วคนอื่นนะทำไง คนอื่นคิดต่างจากเรามันไม่ได้ต่างกันมากหรอกหลวงพ่อว่าก็อยากได้เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่ได้คนหนึ่งทำใจสบายกว่าใช่ไหมทำใจมันไม่ได้ อีกคนหนึ่งไม่ได้โอ้โหไม่ได้แล้วโวยเลยทีนี้แน่ ทำไมมันนานาจิตตังทำไมมันต่างกัน อีกคนหนึ่งอยากได้ แต่ได้น้อยหน่อยก็ทำใจเป็น ไม่ได้เลยก็ไม่ทุกข์ ทำใจได้แต่คนหนึ่งไม่ได้โอ้โหวน ได้น้อยก็ยังเดือดร้อนแล้วอะไรอย่างนั้น ได้น้อยก็เดือดร้อน หลวงพ่อได้ยินบ่อยๆมีมากๆเลยแหละ ขาดทุนทรัพย์อะไรลักษณะ มันก็ขาดที่ล่ำไปนั่นแหละ ขาดอยู่ตลอด ขาดทุนทรัพย์ ให้หลวงพ่อพูดหลวงพ่อก็ขาดเหมือนกันอะไรลักษณะ แต่หลวงพ่อไม่ค่อยพูดเพราะว่า มันมีกำไรชีวิตของมันอยู่แล้วคือเราได้มาประพฤติปฏิบัติ เราจะมาสร้างอะไร ไม่ สร้างเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าแข่งหรอกแต่หมายถึงว่า คนถ้าไปยึดมั่นกับวัตถุสิ่งของมากเลยโดยที่จนกระทั่งลืมวัดคุณงามความดีเลยเนี่ย ยุ่งเลย ที่เขาพูดธรรมะทุกวันเขาพูดถูกเยอะอยู่นะ พูดใช่ถูกต้องเลย แต่มันถูกมันไม่ถูกกิเลสคนมันไม่ถูกกับความคิดความคิด ก็อย่างที่หลวงพ่อบอก ทำความเข้าใจเถอะ ยึดมั่นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เป็นสนะที่พึ่งได้จริงๆพึ่งบุญพึ่งกุศลนะ พึ่งคุณงามความดี พึ่งพ่อพึ่งแม่เป็นต้น ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะ มันจะได้ลดน้อยถอยลงโดยการที่ไปเขาบอกว่า จะไปนับถือโชคลาภ มันจะน้อยลง โชคลาภ โอ้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโชคลาภ ถ้าพูดถึงรางวัลที่หนึ่งมีไหมมีทุกวัน รางวัลคุณงามความดีไงอู้วันนี้เราสบายเนาะ มีความสุขเนาะ รางวัลในหัวจิตหัวใจ อาหารของจิต ชีวิตก็มีความสุข